สวัสดีครับ พามาเก็บผักหนามครับพี่น้อง มื้อนี้ ขึ้นภูครับ ขึ้นภู พู้นน่ะ เขาเจ้าว่ามันแซ่บว่าซั่นว่า สิแม่นคำเขาเจ้าเว้าบ่ บืนเป็นบืนครับ พู้นน่ะ คือสูงเติบ โอ้ แก่หมดแล้วครับ แก่หมดแล้ว นี่บอกเขาเจ้ากินกัน โอ้ นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ ผักหนาม ผักหนาม เห็นเขามักเอาลง ผมสิเฮ็ดลองเบิ่ง กินลองเบิ่งก่อน นี่ครับ นี่ต้นเพิ่น นี่ครับ โอ้ย งามเลย เมื่อย เมื่อย ดูครับหนทาง โอ้ นี่ครับ อัวๆ เลย นี่ครับ มันกินได้บ่เนี่ย มันต้นมันมีหนามนี่ ผมว่ามันผักหนามเหรอเขาเจ้าว่า นี่ครับ มันแก่ไปพี่น้อง มันแก่ไปครับนี่ เอา พอแล้วครับ พอแล้วผักหนามอะ นี่ครับ เบ้ย เพิ่นว่ากินกับไปลวกเด้อซั่น กินเฮ็ดน้ำพริกกะปิเด้อซั่น อ๋อ แต่ยอดใหญ่ครับผม นี่ครับ ยอดหนึ่ง เบ้ย แต่งามๆ ครับผม พี่น้อง สะออนครับผม สะออน เต็มกำมือแล้วครับ บ่ได้เอาถุงขึ้นมามื้อนี้ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนเนาะ วางไว้นี่ก่อนครับ วางไว้นี่ก่อน นี่ครับ เบ้ย ใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับผม โป๊ะ ฝุ่นเสียงหัก อันนี้ผักหวาน ผักหนาม ผักหนาม ธรรมชาตินะครับนี่ มันเกิดอยู่ตามธรรมชาติ อยู่เทิงเขาหม่องเขาเฮ็ดทางครับผม ธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่ครับ โอ้ งามเลยครับผม นี่ครับ แต่ละคนนะครับ พูดเป็นไง งามๆ ครับผม โอ้ งามครับ ครับ งามครับ หมดแล้วครับ ได้สงสัยสิได้ส่ำนี้แล้วมื้อนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับก่อนนะครับ เพราะได้พอกินแล้วครับ เอาส่ำนี้พอครับผม นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคครับผม กำหนึ่งครับผม โอ้ นี่ก็บ่หน่อยนะครับ เอาครับ ฝากไว้ก่อนนะครับคลิปเนี่ย